สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว บุกทวงค่าหวย 272 แทงถูกทั้งหมู่บ้านเจ้ามือเบี้ยวขอจ่ายครึ่งเดียว ชาวบ้านรวมตัวทวงค่าหวยจากเจ้ามือรายใหญ่หลังซื้อเลข 272 ทะเบียนป้ายแดงที่มีคนฝันว่ารถคันนี้เหาะได้ ถูกกันทั้งหมู่บ้าน แต่เจ้ามือกลับเบี้ยวขอจ่ายครึ่งเดียวทั้งที่ไม่ใช่เลขอันบางคนเพิ่งซื้อหวย ถูกครั้งแรกก็มาโดนโกง จากข่าวที่หน้าบ้านเจ้ามือหวยรายใหญ่ของอำเภอเมืองแพร่ได้มีชาวบ้านรวมทั้งคนเดินโพยและคนถูกเลข 272 และเลข 18 จาก ตำบลร่องฟองอำเภอเมืองแพร่ประมาณ 30 คนได้เดินทางไปรวมตัวที่บ้านหน้าบ้านเจ้ามือหวยเพื่อติดตามทวงค่าหวยที่ถูกงวดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา เจ้ามือจ่ายเพียงครึ่งเดียวแต่กลุ่มชาวบ้านไม่สามารถ เข้าไปทวงในบ้านได้ทำได้เพียงแค่ยืนรอ ชาวบ้านคนหนึ่งที่มาร่วมกดดันเจ้ามือหวยกล่าวว่าเลขเด็ดที่ชาวบ้านได้มาและซื้อกันงวดวันที่ 2 พฤษภาคมได้มาจากรถปาเจโร่สีขาวของเพื่อนบ้านเป็นรถป้ายแดงทะเบียน 0272 ซึ่งมีคนฝันว่ารถเหาะได้ ระหว่างนั้นมีการจัดงานบวชพอดีทำให้ชาวบ้านที่มาร่วมงานบอกต่อๆกันและพากันซื้อหวยกันแทบหมดหมู่บ้าน โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของรถนั้นซื้อมากที่สุดและถูกล้านกว่าบาทแต่ถ้านับรวมทั้งหมู่บ้านก็เป็นเงินหลายล้านบาท ยังไม่นับรวมจากที่อื่นปรากฏว่าคนจุดโพยบอกว่าเจ้ามือจะไม่จ่ายเต็มจะจ่ายครึ่งเดียวจึงได้มาทวงถามกัน ซึ่งก็น่าสงสารคนแก่คนเฒ่าบางคนเพิ่งถูกหวยครั้งแรกกลับได้เงินไม่เต็มทั้งที่ไม่เป็นเลขอั้นเลขดังอะไรเลยแต่เจ้ามือกลับจ่ายครึ่งเดียวจึงพร้อมใจรวมตัวขอเจรจาเจ้ามือหวยให้จ่ายเต็มๆเพราะซื้อกันมานานแต่ได้รับการปฏิเสธทั้งที่เวลาไม่ถูกเจ้ามือกินก็กินเต็มๆเลขดังเจ้ามืออั้นแต่ครั้งนี้เลขไม่อั้นไม่มีการบอกล่วงหน้า พวกเราจึงมาเรียกร้องเงินส่วนที่ควรได้แม้จะเป็นเรื่องผิดกฎหมายก็อยากเรียกร้องความถูกต้องจึงมารวมตัวกันชาวบ้านกล่าวทิ้งท้าย หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ